โลกที่กว้างใหญ่แต่มีความเป็นหนึ่งเดียวทำให้โลกที่กว้างใหญ่ย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลง ประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยจำเป็นต้องปรับตัวในทุกด้านให้สอดคล้องกับบริบทของโลกที่เปลี่ยนไป ยะลาใต้สุดสยาม มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาตั้งอยู่ณเลขที่ หนึ่งสามสาม ถนนเทศบาลสาม ตำบลสเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกในจังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ คำว่าราชภัฏหมายถึงคนของพระราชา มีความหมายถึงการที่คณาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรทุกคนของมหาวิทยาลัย จะถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ที่พระองค์ได้พระราชทานนามอันทรงเกียรตินี้แก่มหาวิทยาลัย ปรัชญาของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาคือ เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น ด้วยกระบวนการทางการศึกษา กระบวนการพัฒนาองค์ความรู้ บนพื้นฐานการบูรณาการศาสตร์สากล และภูมิปัญญาท้องถิ่น วิสัยทัศน์ มุ่งสู่องค์กรคุณภาพ เสริมสร้างสังคมสมานฉันท์ สืบสานภูมิปัญญาไทย วิจัย และพัฒนาท้องถิ่น มีพันธกิจที่สำคัญ เจ็ด ประการคือ หนึ่ง ผลิตบัณฑิต สอง ให้บริการวิชาการแก่สังคม สาม วิจัย สี่ ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นและของชาติ ห้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา หก เสริมสร้างความสมานฉันท์ในสังคมพหุวัฒนธรรม และ เจ็ด พัฒนาศักยภาพองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา แต่เดิมเป็นโรงเรียนฝึกหัดครู ได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัยครู ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก มีหน้าที่ผลิตครู สำหรับโรงเรียนประถมศึกษา และมัธยมศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วิทยาลัยครูทั้ง สามสิบห้า แห่ง ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ให้เป็นสถาบันราชภัฏยะลา ตั้งแต่นั้นมาสถาบันราชภัฏยะลาได้ขยายการเปิดสอนระดับปริญญาตรีในสาขาต่างๆ ตามความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถาบันราชภัฏได้รับการยกระดับให้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏและสามารถเปิดการเรียนการสอนในระดับสูงกว่าปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ปฏิบัติตามภารกิจหลักดังนี้ หนึ่ง ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มีระบบรับตรงนักศึกษาใหม่ จัดสรรโควต้าให้แก่นักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเตรียมความพร้อมให้แก่นักศึกษาก่อนเข้าเรียน สอง พัฒนาบุคลากรให้แก่องค์กรต่างๆในท้องถิ่น สาม บริการทางวิชาการและการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่น สี่ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ปัจจุบันมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาในทุกด้าน โดยมีการพัฒนาการจัดการศึกษา การผลิตบัณฑิตที่สูงขึ้นในระดับบัณฑิตศึกษา โดยพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีบริบททางสังคมและวัฒนธรรมที่แตกต่างจากพื้นที่อื่น การจัดการศึกษาแก่เยาวชนจึงต้องอาศัยนักการศึกษาที่มีความรู้ความเข้าใจและเข้าถึงบริบททางสังคมที่แตกต่างกัน คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จึงเปิดหลักสูตรระดับปริญญาโทในสาขาการสอนอิสลามศึกษาขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความเข้าใจและดำเนินการจัดการศึกษาของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี สภาพสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องการศึกษาอย่างเข้าใจให้ลุ่มลึก เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผน เพื่อการพัฒนาภูมิภาคนี้ให้เจริญทัดเทียมกับภูมิภาคอื่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จึงได้เปิดการสอนระดับปริญญาโท หลักสูตรสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา ที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อพื้นที่ และการจัดการที่ดีในการพัฒนาภูมิภาคแห่งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาตระหนักถึงภารกิจของการสร้างนักบริหารธุรกิจที่มีคุณภาพเหมาะสมกับบริบทการค้าชายแดน และร่วมดำเนินการในโครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาค คณะวิทยาการจัดการจึงได้เปิดการสอนระดับปริญญาโท เอ็ม บี เอ โดยเรียนเชิญวิทยากรระดับสูงของประเทศมาร่วมพัฒนาคุณภาพและให้ความรู้แก่บัณฑิต สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วทำให้ทุกคนต้องตระหนักและช่วยกันรักษาสมดุลของธรรมชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรเห็นความสำคัญในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีในพื้นที่ชายแดนใต้ จึงได้เปิดการสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสิ่งแวดล้อมกับการพัฒนา เพื่อให้บัณฑิตสามารถนำความรู้ไปพัฒนาและช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภารกิจและกิจกรรมทั้งหมดของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานำไปสู่การพัฒนาบัณฑิตคุณภาพ องค์กรคุณภาพ และสังคมคุณภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาให้แก่ท้องถิ่นชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนต่อไป
เดินทางมาห้าปีสี่พันธกิจ สร้างสรรค์บัณฑิตก้าวหน้า ภูมิธรรม ภูมิฐาน ภูมิปัญญา พร้อมพัฒนาชายแดนใต้ให้ยั่งยืน
ขององค์ราชันยิ่งใหญ่ คุ้มเกล้าเราใสให้เลิศศักดิ์ศรี
เด่นนามงดงามประวัติราชภัฏ ยะลาเรื่องลือมาก็เพราะคุณความดี สีธงเพลิดเพราสีชมพูเท่าเรานี้ประกาศศักดิ์ศรีราชภัฏ ยะลา